กรมพัฒน์คาดการณ์ปี 64 ตลาดแฟรนไชส์เติบโต 3 แสนล้านบาท กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ขนทัพธุรกิจแฟรนไชส์ Road Show สร้างอาชีพให้คนตกงานในพื้นที่ 15 จังหวัดทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 64 นำร่องจังหวัดอุดรธานี คาดการณ์มูลค่าตลาดธุรกิจแฟรนไชส์โต 3 แสนล้านบาท การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน หลายคนตกงานขาดรายได้ในการดูแลตัวเองและครอบครัว ซึ่งที่ผ่านมาได้มีประชาชนจำนวนมาก สนใจทำธุรกิจแฟรนไชส์เพราะเป็นทางลัดในการทำธุรกิจ นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดกิจกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพและรายได้ โดยขนทัพแบรนด์ธุรกิจแฟรนไชส์ชั้นนำกว่า 400 แบรนด์ที่ผ่านการพัฒนาและส่งเสริมจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าออกไป Road Show ในพื้นที่ 15 จังหวัดทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2564 นำร่องจัดงานในจังหวัดอุดรธานีเป็นที่แรก เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ตกงาน และได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ได้มีอาชีพและรายได้จากธุรกิจแฟรนไชส์อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทย ส่วน 14 จังหวัดที่เหลือสำหรับจัดงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพ ได้แก่ เชียงใหม่ ลำปาง พิษณุโลก เชียงราย ขอนแก่น นครราชสีมา อุบลราชธานี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี สงขลา ระยอง ชลบุรี สมุทรสาคร และสมุทรปราการ โดยคาดว่ามูลค่าตลาดธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยปี 2564 จะเติบโตประมาณ 3 แสนล้านบาท เนื่องจากผู้ประกอบการแฟรนไชส์มีการปรับตัว และมีประสบการณ์จากวิกฤตโควิด -19 ระลอกแรก สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ที่คาดว่าจะได้รับความนิยม และมีโอกาสเติบโตมากที่สุด แม้จะมีการแข่งขันสูงในตลาด ส่วนใหญ่จะเป็นแฟรนไชส์ที่เน้นอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นประเภทธุรกิจร้านสะดวกซัก สะดวกทาน ธุรกิจเครื่องหยอดเหรียญต่างๆ รวมไปถึงร้านสะดวกส่ง รับส่งสินค้า รวมถึงบริการแพ็คของและให้เช่าเก็บสินค้า จะเห็นได้ว่าในยามวิกฤตหรือภาวะเศรษฐกิจถดถอย ธุรกิจแฟรนไชส์ถือเป็นพระเอกที่เข้ามาตอบโจทย์ผู้ที่อยากมีอาชีพและรายได้ แม้ไม่มีความรู้และประสบการณ์ ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์ได้ ขอบคุณข้อมูลจากบักกะบู
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ